พอดีมีจดหมายเชิญจาก YouTube อะครับ ให้เข้ามาเยี่ยมชมออฟฟิศ Google ของประเทศไทย ซึ่งบริษัท Google เนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ที่คนส่วนใหญ่อยากจะเข้ามาร่วมงานด้วย ผมก็มาแบบงงๆนี่แหละครับ แล้วก็เดินไปแบบงงๆนี่แหละครับ บางห้องก็ถ่ายได้นะครับ ก็ถ่ายมาฝาก คือบางห้องก็จะเป็นความลับของทาง Google เขานะครับ เราก็ได้แค่ดูอย่างเดียวครับ แต่ว่าอันไหนที่เขาอนุญาตให้ถ่ายได้ก็ก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็โดยภาพรวมแล้วคือ เขาให้ความสำคัญกับพนักงานมากๆเลยครับ ก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก แล้วก็ น่าอยู่มากครับ แล้วผมเห็นเลยนะครับว่า คนต่างชาติเยอะที่นั่งทำงานอยู่ผมไม่รู้ว่าช่องอื่นที่เขาเชิญมาเขาถ่ายอะไรกันบ้างนะ แต่ผมชอบป้ายอันนี้ครับ ดูสิครับ อันนี้อ่านว่า Google นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปอีกด้านหนึ่งครับ จากป้าย Google เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ เราสามารถอ่านเป็นคำว่า สวัสดีได้เห็นไหมครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นอีโมจินะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นความเป็นไทย แล้วก็มีผังเมืองด้วยนะครับ เป็นภาพนูนขึ้นมาบนผนัง ผมก็มาแบบงงๆ แล้วก็โซโล่เดี่ยวครับ ก็เลยไม่ ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ แล้วก็ ช่องที่มาร่วมด้วยเนี่ยก็มีอีกประมาณหกช่องนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาอยู่ตรงจุดนี้กับเขาได้ยังไง อ่าแล้วก็ภาพบนผนังเนี่ยครับ ผมชอบอ่ะมันเท่ดี เนี่ยครับ ก็จะมีแบบแสดงถึงความเป็นไทยเนี่ย มีรูปเจดีย์เห็นไหมครับ มีรูปแบบเอ่อสามล้อ มีรูปกระทง มีรูปแคน มีรูปแบบ เอ่อที่มันแสดงถึงความเป็นไทยอะครับ กลองเอย เนี่ยครับ ทุเรียนก็มีครับ เท่มากเลยครับ อืม มันเหมือน เอาความเป็นไทยอะรวมไว้บนผนังหมดเลย ส่วนนี้เป็นผังเมืองแบบจำลองมาจริงๆอะนะครับ ก็จะเท่ๆหน่อย อ่าแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นห้องที่เขาให้พนักงานพักผ่อนนะครับ แล้วก็เขาก็คือเหมือนกับเน้นคอนเซปต์ว่าไม่อยากให้พนักงานของเขาเนี่ยต้องลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีจุดบริการตรงจุดนี้ ซึ่ง เขาบอกว่ามีบาริสต้า บาริสต้าคืออะไร คงจะเป็นคนคอยชงกาแฟให้กินนะครับ ผมผมว่านะ ประจำอยู่ด้วยแล้วสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเวลาเลย หรือว่านั่งทำงานตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ว่าเท่มากเลย ผมก็ได้แต่เดินเดินดูแล้วก็ เก็บภาพมาเท่าที่เขาจะอนุญาตให้เก็บนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอนุญาตให้เก็บเหมือนจะเป็นแบบความลับนิดนึงของทางบริษัทนะครับ เนี่ยผมก็เก็บภาพอย่างนี้มาให้เพื่อนๆ คือเขา ให้ความสำคัญกับพนักงานมากๆจริงๆ อันนี้เป็นวิวนะครับ มองไปไปด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้ผมไม่ได้พาลูกน้องมานะครับ ผมมาโซโล่คนเดียว เนี่ยครับก็จะมีเพื่อนๆอีกรู้สึกจะเป็นหกช่องนะครับ ที่มาพร้อมกันวันนี้ มาถึงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดรับประทานอาหารนะครับ ก็คือทุกคนก็จะมากินกันที่นี่แล้ว อาหารเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลย กินฟรีนะครับ กินเท่าไหร่กิน ไม่อั้นนะครับ แล้วผมก็เออไม่รู้ว่า มีอะไรแบบเรียกแบบไหนบ้างนะครับ ตักมามั่วๆก็ กินไม่หมดอีกครับ เนี่ยครับ น่าน่ากินมากเลยอ่าดูเลยครับ มีมะพร้าวน้ำหอมด้วย อันเนี้ยผมคุ้นเคย แต่อันอื่นอ่ะผมว่าไม่คุ้นเคยนะครับ ตักไม่ถูกเลยอันเนี้ยครับอ่าอันนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมช่องนะฮะ อ่านั่งอ่ากิน ขนมหวานอยู่ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าผมคู่ควรกับเจ้าสิ่งนี้มากกว่าครับ <laughs> อันนี้แหละครับ ชัวร์สุดแล้วครับ อืม มันเหมาะสมกับผมละอันอื่นเราก็ตักผสมกันไม่ถูกอะครับ เอาอันนี้ไปดีกว่า น่าจะได้เรื่องมากกว่าเนาะเออเขาดูแลพนักงานดีมากๆอะครับ จริงๆมันมีห้องอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะ แต่ว่าผมเอ่อไม่ได้ถ่ายมาคือถ่ายไม่ได้ ถ่ายได้แต่เท่านี้ครับ แล้วสุดท้ายเราจะมาจบกันที่กล้วยนี่แหละครับ มันกล้วย Google เนี่ยอร่อยจริงๆครับ แต่ว่าน่าจะสู้กล้วยที่สวนผมไม่ได้อะครับ
เพราะกล้วยในสวนของผมมันยาวและก็ใหญ่กว่าครับ
พอผมได้กินกล้วย Google แล้วทำให้ผมคิดได้เลยว่าทำไมผมถึงได้มาอยู่ตรงจุดนี้ ก็เพราะว่าเพื่อนๆนั่นแหละครับ ที่คอยติดตามคอยสนับสนุนผม จนผมได้มีโอกาสมากินกล้วยที่ Google ครับ